กลับมารับชมข่าวเที่ยง เอ็น บี ที กันต่อนะครับ ช่วงนี้มาดูการประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับ วันนี้ได้มีการพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองครับ ซึ่งมีการเสนอการปฏิรูปใน หก ประเด็นด้วยกัน เพื่อการเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรม และเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนครับ โดยระหว่างการประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.คณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองได้มีการเสนอแผนปฏิรูปเพื่อให้ได้มาซึ่งนักการเมืองที่ดีผ่านการเลือกตั้ง ซึ่งมี หก ประเด็นด้วยกันนะครับ คือต้องการปฏิรูปการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในทางการเมือง การป้องกันการทุจริตเลือกตั้งและการซื้อสิทธิ์ขายเสียง การป้องกันธุรกิจการเมืองและนายทุนพรรคการเมือง การตรวจสอบและการพัฒนาพรรคการเมือง การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.และการกำหนดมาตรการลงโทษให้จำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีโดยไม่รอลงอาญาครับ ขณะขณะเดียวกันยังได้มีการกำหนดระยะเวลาการปฏิรูป นับตั้งแต่รายงานแผนการปฏิรูปผ่านความเห็นชอบจนถึงการเลือกตั้งสสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ โดยให้คสช.ร่วมกับกกต.ดูแลการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรม ทั้งนี้สมาชิกสปท.ส่วนใหญ่อภิปรายเห็นด้วยกับแผนการปฏิรูปดังกล่าว แต่ฝากให้พิจารณาแนวทางการดำเนินการให้รอบคอบ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงครับ